ยิ่งคุณบ่นบ่อย <laughs> มันจะเกิดโรคตามมาเลยนะ มันไม่ได้ส่งผลแค่สมองคุณหรือจิตใจคุณ ร่างกายคุณจะเสียไปด้วย สวัสดีครับ พบกับผม First How to Rich คิดให้ถึงล้านนะฮะ คลิปนี้เนาะ เอ่อ พูดถึงด้วยเรื่องการเลิกบ่น แล้วคุณจะสำเร็จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะบอกว่ามันเกี่ยวอะไรวะ เลิกบ่นแล้วมันจะสำเร็จได้ยังไงนะ สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอเคนะ ผมจะมาเคลียร์ให้หมดเลยในคลิปนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นผมขอพูดอะไรบางอย่างก่อนว่า ความสำเร็จไม่ว่าจะด้านหน้าที่การงานหรือว่าการเงินหรือเรื่องใดก็ตาม ต้องอาศัยพลังงานทางด้านบวกอย่างมากในการขับเคลื่อนนะฮะ เพื่อให้การกระทำนั้นเนี่ยนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการ แต่ว่าบางคนนะฮะปากก็บอกว่าอยากประสบความสำเร็จนะฮะ แต่กลับรับพลังงานด้านลบเข้ามาทุกวัน คำถามคือแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ไง เพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดไปเนาะว่า ความสำเร็จเนี่ยมันอาศัยพลังงานทางด้านบวกเยอะมากนะฮะ ซึ่งคลิปนี้จะมาบอกวิธีนะ ลดพฤติกรรมการบ่นของคุณนะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดคุณทำได้หรือว่าคุณดูคลิปนี้จบ แล้วคุณนำไปใช้นะ พลังงานทางด้านบวกจะมาแทนที่พลังงานทางด้านลบในร่างกายหรือจิตใจคุณทันทีนะฮะ โอเคไหมพร้อมแล้วไปลุยกันนะครับผม การบ่นเกิดจากอะไรเรามารู้กัน เราจะได้ เรารู้ก่อนว่าต้นตอมันคือ เราจะได้แก้ถูกนะฮะ การบ่นนะเกิดจากสภาพจิตใจเนาะที่อาจจะไม่พึงพอใจ กับบางสิ่งบางอย่างนะ เลยแสดงออกมาด้วยคำพูดหรือถ้อยคำหรือการกระทำบ้างนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นทางด้านลบไปแหละ นะมันไม่ค่อยมีแบบบ่นและเป็นด้านบวกสักเท่าไหร่นะฮะ สาเหตุที่คนชอบบ่นนะฮะ เอ่อ มันมีงานวิจัยออกมาเลยนะ เพราะว่าการบ่นแล้วมันทำให้รู้สึกดีนั่นเอง ทำให้ตัวเราเองรู้สึกดี แต่รู้ไหมว่าเรารู้สึกดีนะ แต่ว่ามันเหมือนภาพลวงตา มันส่งผลร้ายต่อร่างกายและต่อจิตใจเราด้วย มันเป็นงานวิจัยออกมาขนาดนี้เลยนะ นะฮะ และสำคัญนะ ส่งผลต่อเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างของคุณนั่นเอง ที่สำคัญเลย คนรอบข้างเขาก็จะรำคาญคุณก็ไม่อยากอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานลบๆแล้วนะฮะ การบ่นนี่มันส่งผลกระทบอะไรบ้างนะฮะ ดอกเตอร์ ทราวิส เบสเบอรี่นะ ผู้เขียนหนังสือ Emotional Intelligence สองจุดศูนย์ นะฮะ บอกว่าการบ่นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการสูบบุหรี่และการกินเบคอน เป็นกะละมังกะละมังในตอนเช้าๆเลยนะ ที่คุณลองนึกภาพดิว่า คุณกินคุณสูบบุหรี่อ่ะ คุณกินเบคอนตอนเช้า เออ คุณรู้สึกอิ่ม คุณรู้สึกดีว่าไม่ได้กินของดี บางคนอาจจะสูบบุหรี่รู้สึกดีนะครับ แต่ผลลัพธ์คือมันทำร้ายร่างกายไง โอเค นี่ผมอยากจะสื่อ มันคือเรื่องนี้นะฮะ เขาบอกว่าแม้จะทำให้รู้สึกดี ก็ตาม แต่กลับส่งผลเสียต่อตัวเราเองทางด้านร่างกายและจิตใจ เห็นป่ะเขาเปรียบเทียบระดับนี้เรียกว่าคมนะตรงนี้เฉียบมาก ผมชื่นชมในตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบได้เฉียบมากนะฮะงานวิจัยชิ้นหนึ่งฮะจากสแตนฟอร์ดนะฮะยังแสดงให้เห็นว่าการบ่นเนี่ยมันส่งผลต่อสมองส่วนที่เป็นฮิปโปแคมปัสด้วยซึ่งเป็นสมองที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาและการวิเคราะห์ตรงนี้นะผมอยากจะเสริมแนวคิดของผมไปนิดนึงว่าเออผมไปดูมาแล้ว มันก็จะเป็นเรื่องจริงนะว่าการบ่นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ คือคุณลองมองย้อนกลับไปหรือลองนึกภาพตามผมนะว่าการที่เราอยากจะตั้งเป้าหมายและประสบความสำเร็จได้เนี่ยแน่นอนนะ เวลาคุณเดินไปเดินทางไปมันย่อมเกิดปัญหา เวลาคุณเริ่มทำอะไรมันย่อมเกิดปัญหา ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าปัญหาไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบ่นมากเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อสมองส่วนที่เป็นฮิปโปแคมปัสซึ่งมันทำหน้าที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา เห็นไหมมันลดประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาคุณลง มันควบคู่นะความสำเร็จมันต้องเจอปัญหา แล้วถ้าเกิดประสิทธิภาพการแก้ปัญหาของสมองคุณมันลดลงเนี่ย แน่นอนนะคุณแก้ปัญหาไม่ได้มันก็เดินไปถึงความสำเร็จที่คุณตั้งไว้ไม่ได้มันไม่สามารถเดินไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้ เห็นว่านี่คุณคุณเริ่มมองออกแล้วว่าเฮ้ยมันเกี่ยวได้ไงวะเลิกบ่นแล้วจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออนี่มันมันมีที่มาอย่างนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นงานวิจัยออกมาจริงๆนะเขายังบอกว่าการบ่นเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะเนื่องจากนะร่างกายเนี่ยจะไปหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะทำให้ร่างกายเนี่ยทุ่มเททรัพยากรเช่นทั้งออกซิเจนแล้วก็หลอดเลือด หรือว่าพลังงานในร่างกายเราหลอดเลือดมันสูบฉีดเต็มที่ เหมือนเป็นการเอาตัวรอดหรือว่าเราประสบอะไรบางอย่างนะมันทำให้คุณเนี่ยเกิดความดันสูง นี่ไง คือคนที่เครียดคนที่บ่นเนี่ยทำไมเขาถึงแบบว่าเป็นความดันสูงอะไรอย่างเงี้ย มันมันมีที่มาที่ไปซึ่งมันส่งผลกระทบว่ามันจะเกิดโรคตามมาเนี่ยยิ่งคุณบ่นบ่อย <laughs> มันจะเกิดโรคตามมาเลยนะมันไม่ได้ส่งผลแค่สมองคุณหรือจิตใจคุณหรือ mindset คุณร่างกายคุณจะเสียไปด้วย โรคเบาหวานโรคหัวใจโรคอ้วน หรือเส้นเลือดในสมองแตกจะตามมาหาคุณนะถ้าเกิดคุณบ่น นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะถ้าเกิดคุณอยากไปสู่เป้าหมายที่คุณอยากประสบความสำเร็จอะ แต่ร่างกายคุณมันไม่พร้อม เมื่อกี้พูดถึงเรื่องจิตใจจิตใจคุณไม่พร้อมแน่นอนคุณแก้ปัญหาไม่ได้แล้วร่างกาย คุณก็ยังไม่พร้อมอีกคำถามคือแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ไงในเมื่อควบคู่เลยนะ ผลกระทบสองอย่างเลย ร่างกายจิตใจไม่พร้อมสักอย่างเรื่องเป้าหมายคุณไม่ต้องพูดถึงคุณไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรทั้งนั้นนี่แค่บ่น <laughs> นี่แค่บ่นนะ เห็นไหมมันส่งผลกระทบแบบนี้เลยนะ เห็นป่ะฉะนั้นเนี่ยใครรู้ตัวเองว่าบ่นหนักๆบ่นอุบบ่นอยู่นั่นแหละคุณต้องเลิกนะเพราะว่านอกจากเพื่อนรอบข้างคุณจะหายไปแล้ว ร่างกายคุณจะเริ่มทรุดโทรมลงไปด้วยเออมันเป็นอย่างนี้เลยนะแล้ววิธีแก้ไขกับวิธีป้องกันล่ะมีอะไรบ้างฮะ ดอกเตอร์ทาวิสเบดเบอรี่ฮะ คนเดิมฮะบุคคลคนเดิมฮะ บอกว่าถ้าเกิดเราจะบ่นเราเราเก็บไว้ในใจก่อนให้เรามองไปหาสิ่งที่ดีๆเรานึกถึงสิ่งที่มันดีขึ้นมาแทน จะทำให้ลดระดับนะเออฮอร์โมนคอร์ติซอลลงได้ทำให้เรียกว่า ความดันมันลดลงไปด้วยนะ อันนี้เป็นในเชิงทฤษฎีที่ดอกเตอร์ทาวิสเบเบอรี่กล่าวมาแต่ผมขอยกตัวอย่างนะเอาเป็นเคสของผมแล้วกันมันจะได้ตรงมากขึ้นแล้วคุณนึกภาพตามได้ง่ายขึ้นนะ คืออย่างนี้ฮะเมื่อก่อนนะผมต้องขับรถไปทำงานในกรุงเทพซึ่งก็ประจำนะฮะกรุงเทพมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกฮะก็คือรถมันก็ติด มันเป็นธรรมดารถติดเนาะก็ไปสายหรือว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องเร่งรีบอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอรถติดเราก็ทำอะไรให้อยู่ในรถก็ต้องบ่นมันก็กลายเป็นว่าเราเริ่มคิดลบไปแล้ว สมองเริ่มคิดลบไปมันจะเข้าลูปของการบ่นแล้วร่างกายไม่ดี จิตใจเริ่มไม่ดีแล้วก็บ่นไปแต่ผมลองเปลี่ยนนะลองเปลี่ยนใหม่เลยว่า โอเค รถติดใช่ไหมไม่บ่น แต่ให้คิดว่าโอเคพรุ่งนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ตื่นเช้ามากขึ้นเห็นปะเราเริ่มมองเรื่องดีๆมาแล้ว เออก็ดีนะพอเราตื่นเช้าขึ้นเราก็จะมีเวลาทำอะไรมากขึ้นไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องเจอรถติดให้คิดถึงโอกาสที่มันดีอ่ะถึงแม้ในรถติดตรงนั้นอ่ะมันไม่ดีหรอก มันไม่ดีหรอกแต่ว่าเราคิดถึงว่าพยายามหาสิ่งที่ดีจากมันนะเช่นรถติดโอเคมันเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะได้ตื่นเช้าขึ้น ได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นเห็นปะมันเป็นการปรับกิจวัตรประจำวันตัวเองนี่ก็เป็นส่งผลอีกตื่นเช้าปุ๊บ ไม่ต้องเร่งรีบมีเวลาทำกับข้าวออกไม่สายมากรถก็ไม่ติดก็ไม่ต้องบ่นจิตใจดีกิจวัตรประจำวันดีขึ้นมาสุขภาพก็ดีขึ้นมาเห็นไหมมันมีแต่ข้อดีและที่สำคัญผมสามารถทำงานได้ดีขึ้นผมรู้สึกเลยว่าเวลาผมเลิกบ่นสุขภาพมันดีขึ้น อาจจะเป็นเรื่องผมตื่นเช้าขึ้นได้ไม่ต้องรีบสามารถทำอาหารทานเองได้อะไรประมาณนี้นะเวลาผมตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ยในการทำงานมันก็สามารถแก้ปัญหาแล้วก็ไปสู่เป้าหมายได้ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วมันประสบกับผมโดยตรงแล้ววันนี้เลยอยากจะมาแชร์ทุกคนฟังว่าเนี่ยแค่เลิกบ่นอย่างเดียวและหันมามองข้อดีหันมาคิดข้อดีว่าจะทำอะไรกับมันดีแค่เลิกบ่นนะมันเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดนี้อ่ะสรุปเลยง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะฮะเมื่อเจอปัญหานะ คุณเลิกบ่นเก็บไว้ในใจไม่ต้องบ่น พอเก็บไว้ในปุ๊บให้หาข้อดีจากสิ่งนั้นเวลาคุณเจอปัญหาคุณหาข้อดีที่ปัญหาเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างแล้วคุณก็หยิบมันมาแม้ในปัญหานั้นมันจะไม่มีข้อดีเช่นเมื่อกี้เราจะได้ตื่นเช้าขึ้นได้อะไรขึ้นนี่ก็เป็นข้อดี ได้ทั้งอารมณ์ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นและสามารถแก้ปัญหาเพื่อไปสู่เป้าหมายได้อีกด้วย เห็นไหมอันนี้คือวิธีเลยนะว่า เลิกบ่นอย่างเดียวมันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้กับ How to Rich คิดให้ถึงล้านนะฮะและถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยในคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะผมจะมาตอบในคำถามที่ผมตอบได้นะครับส่วนถ้าเกิดใครอยากให้คอนเทนต์นะฮะที่ผมลงเนี่ยแบบล่าสุดไปโผล่บนฟีดบนหน้าจอของคุณแบบรวดเร็วแบบโดยตรงนะฮะกดกระดิ่งไว้เลยฮะ แล้วเราจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่จะส่งถึงคุณแบบรวดเร็วเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ